เปลี่ยนวัสดุรีไซเคิลเป็นสิทธิ์ลุ้นรางวัลกว่า สอง ล้านบาท มีทางรถยนต์ไฟฟ้า iPhone iPad ทุกเดือน ทำยังไงมาดูกัน กับตู้ Smart Bin ของ Trash Lucky ก่อนอื่นนะครับ จะต้องลงทะเบียนผ่าน ไลน์ ก่อนนะครับ ที่ ไลน์ at Trash Lucky แล้วก็เซตรหัสพิน หก หลักก่อน จากนั้นมาที่ตู้นะครับ กดเข้าสู่ระบบ จากนั้นเราก็สามารถใส่รหัสสมาชิกได้เลยนะครับ ใส่รหัสสมาชิกเสร็จแล้วเราใส่พิน หก หลักที่เราตั้งไว้นะครับ เพื่อล็อกอินนะครับ จากนั้นระบบก็จะล็อกอินให้เราเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำตาม step ของตู้เลยนะครับ step แรกก็คือเราจะกดพิมพ์สติกเกอร์และทิ้งขยะนะครับ วันนี้เรามาส่งกระป๋องอลูมิเนียมหนึ่งถุงนะครับ เราก็จะเลือกประเภทอลูมิเนียมหนึ่งถุงนะครับ จากนั้นเรากดพิมพ์สติกเกอร์ได้เลยนะครับ กดพิมพ์รอเครื่องสักครู่เดียวนะครับ ระบบเครื่องของเรานะครับ ก็จะพิมพ์สติกเกอร์ออกมาให้แบบนี้นะครับ พิมพ์สติกเกอร์เสร็จแล้วนะครับ ก็แปะไปที่ข้างถุงเลยนะครับ เท่านี้เราก็พร้อมส่งเพื่อรับคะแนนกันแล้วนะครับ จากนั้นเรากดปุ่มได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับ หมายถึงว่าเราได้รับสติกเกอร์แล้วนะครับ ตู้ก็จะเปิดให้เราเลยนะครับ เราก็นำของที่เตรียมมานะครับ พร้อมแปะสติกเกอร์แล้วเนี่ยวางไว้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ปิดตู้ให้เรียบร้อยนะครับ และกดปิดประตูแล้วนะครับ กดเรียบร้อยตู้ของเราก็จะชั่งน้ำหนักให้นะครับ วันนี้เราส่งทั้งหมด ศูนย์จุดสามแปด กิโลกรัมนะครับ สามขีดนะครับ เรากดทำรายการต่อนะครับ โอเค ผลักของลงตู้นะครับ เราผลักของเพื่อให้ของของเราเนี่ยเก็บไว้ในตู้นี้นะครับ เพื่อรอให้ Trash Lucky มารับนะครับผลักของลงตู้เสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมนำด้ามจับกลับมาที่เดิมนะครับ และกดทำรายการต่อนะครับ หน้านี้นะครับสำคัญมากนะครับ กรณีที่ท่านไหนเนี่ยมีของประเภทเดียวกันมากกว่า หนึ่ง ถุง หรือว่าไม่หมดนะครับ สามารถกดชั่งได้นะครับ ก็คือใส่น้ำหนักเพิ่มประตูก็จะเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราส่งครบเสร็จแล้วนะครับ สามารถกดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ เราชั่งน้ำหนักหมดแล้วเราก็กดปุ่มชั่งน้ำหนักหมดแล้วได้เลยครับ ระบบก็จะขึ้นให้ดูนะครับว่าน้ำหนักนะครับที่ทั้งหมดที่เราได้เนี่ยคือได้ทั้งหมดกี่กิโลกรัมนะครับ เราดูคะแนนเรียบร้อยแล้ว เรากดเสร็จสิ้นได้เลยครับ กดเสร็จสิ้นแล้ว รอตู้สักครู่หนึ่งนะครับ เท่านี้นะครับ เราก็จะได้รับคะแนนเพื่อลุ้นรางวัลมากกว่า สอง ล้านบาทแล้วนะครับ ง่ายๆเพียงเท่านี้เองครับสำหรับการลุ้นรางวัลในแคมเปญโค้กชวนแยกแลกลุ้นโชคกับ Trash Lucky ปี สาม นะครับ มาลุ้นรางวัลกันเยอะๆนะครับ